สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ เราอยู่สถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ ไม่ได้ไปไหนนะทุกคน แต่มาเก็บบรรยากาศรถไฟนะคะ ไม่ได้มาสถานีรถไฟหลายวันแล้วนะคะ ก็อีกสักครู่ก็คงจะเป็นขบวนรถหนึ่งสามห้านะ ขบวนรถเร็วนะ ก็มาเก็บบรรยากาศรถไฟเนาะสักหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาหลายวันแล้ว เกือบเป็นเดือนเดือนเกือบเป็นเดือนแล้วมั้งนะคะ เดี๋ยวเรารอขบวนรถไฟนะคะ เข้าสถานีสุรินทร์ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาทีนะคะ โดยประมาณนะคะทุกคน ยัง <coughs> ยังไม่ได้ไปไหนนะ ช่วงนี้ก็ไม่สบายอยู่นะทุกคนเนาะ แต่ก็พอออกมาได้นะ ออกใกล้ๆ เพราะว่าสถานีรถไฟก็อยู่ อยู่ใกล้ๆนี้เองนะคะ รถไฟกำลังจะเข้ามาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอดูขบวนรถไฟเข้านะ เดี๋ยวเราจะ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุรินทร์ เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่ง สาม ห้า ต้นทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานี อุบลราชธานี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ช่องตะวันรัศมีlifestyle นะคะสาระไม่รู้คอนเทนต์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาอัปเดตอยู่ที่สถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ มาเก็บขบวนรถเร็วขบวนหนึ่งสามห้ากรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี เข้าสถานีสุรินทร์ สิบห้านาฬิกาแปดนาทีนะ ก็เดี๋ยวรถเร็วก็จะเข้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรารอขบวนรถเข้ามานะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ อีกสักครู่รถเร็วก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ขบวนรถเร็วก็จะจอดสถานีหลักอย่างเดียวนะคะทุกคนจะจอดสถานีหลักอย่างเดียว ก็มาสถานีสุรินทร์สถานีศรีขอรภูมิ สถานีสำโรงทาบแสลงพันธ์นะคะ ไปถึงห้วยทับทัน สถานีใหญ่สถานีหลักอย่างเดียวนะคะ ทักทายเพื่อนๆทั้งหกท่านด้วยนะคะ ก็มาชมรถไฟบ้างนะ เดี๋ยวค่อยไปที่อื่น ยังไม่มีแรงพาเที่ยวนะทุกคนอีก ก็ รอให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็สุรินทร์งานเยอะด้วย งานที่จังหวัดสุรินทร์ อีกวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็งานเกษตรนะคะ รองานเกษตร งานเกษตรจบก็งานบอลลูน งานบอลลูนจบก็งานโคกระบือนะคะ โอ้โห งานแบบเพียบติดต่อกันเลยนะจี เก็บงานในจังหวัดตัวเองก่อนค่อยออกลุยข้างนอกนะคะ รถไฟเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเก็บบรรยากาศรถไฟนะคะ
ท่านผู้โดยสารที่ชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งหรือเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งนะครับระมัดระวังอันตรายกันด้วยนะครับ อีกสักครู่ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามห้าจะส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานีจะเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับ
โปรดทราบที่สถานีสุรินทร์ขอแสดงจากขบวนรถเร็ว
เดี๋ยวแอดมินจะไปถ่ายวิดีโอก่อนนะทุกคนดูบรรยากาศไปเลยนะคะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปจะหากมีโอกาสใช้บริการอีกขอบคุณค่ะ
ตุ๊กครับตุ๊ก ไหนครับตุ๊กไหม ไหนล่ะตุ๊กไหมล่ะ
ขบวนรถออกจากสถานีสุรินทร์นี้จะรับส่งผู้โดยสารสถานีศรีขอรภูมิสถานีปลายทาง สถานีท่าละครสถานีต่อไปครับ
โอเคนะคะทุกคน รถไฟออกไปแล้วนะคะ แล้วเรารออีกขบวนหนึ่งนะคะ ร้อนมากนะทุกคน
ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อีกนานนะคะกว่ารถจะมานะคะ ก็ สักครู่หนึ่งนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปเดิน ดูรถ อีก ในตลาดเอ็กโปนะทุกคน ไว้มีเวลาว่าง เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันนะทุกคนเนาะ ก็ อยู่แถวนี้ ลงมาก็จะมี เซเว่นนะ โอ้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 ย อืม อืม เนี่ยตรงนี้เขามี มีมะม่วงนะ ร้านค้าอยู่ตรงแถวนี้นะคะทุกคน แถวนี้เยอะนะคะ เป็นร้านไส้กรอกนะคะ เป็นมะม่วงกาแฟ เนี่ย โอเค ให้หลังสถานีรถไฟนะทุกคน หาอะไรกินไหม มาเดินอยู่ในสุรินทร์เนาะ เดี๋ยวก็จะเป็นขบวนสี่สองหกนะคะ เข้ามานะคะ เอาแค่ขบวนเดียวพอนะคะวันนี้นะ นี่ก็จะเป็นหน้าสถานีรถไฟ เอ้ยหลังสถานีรถไฟ ที่จัดงานงิ้วนะทุกคน ตรงนี้มีลูกชิ้นอะไรมาขายนะ ไปหาอะไรกินไหม แถวนี้นะเดินไปหาซื้อลูกชิ้นป้านางก่อน หาหาลูกชิ้นกินก่อนนะทุกคนเนาะ ไปหาอะไรกินก่อน ไปดูลูกชิ้นก่อน ก็ปัง ซื้อลูกชิ้นก่อน อืม ซื้อลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นสามสิบบาท
ใส่ถุงใส่ถ้วยอีกอะ
ใส่ถุงเหรอ
ฮะ
ใส่ถุง
ถุงแล้ว
อืม ซื้อลูกชิ้นค่ะทุกคน อันนี้ลูกชิ้นเย็นๆป้านาง ลูกชิ้นบุรีรัมย์นะคะ ชุดเล็กหกสิบ ชุดใหญ่หนึ่งร้อยนะคะ โทรสั่งจองกันได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก สาม เก้า สาม เก้า เก้า นะคะ แต่ถ้ามีเวลาก็จะได้นั่งรถไปเล่นบุรีรัมย์อยู่ ช่วงนี้ให้งานที่สุรินทร์เสร็จก่อนนะคะ งานสุรินทร์เยอะมาก อ่ะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้น เมืองบุรีรัมย์นะคะ ลูกชิ้นเมืองบุรีรัมย์จุดเด็ดคืออะไรรู้ไหมคะ เขาจะมีน้ำจิ้มนะทุกคน น้ำจิ้มทำเองนะ น้ำจิ้มทำเอง เนี่ยก็จะเป็นแถมน้ำจิ้มแล้วก็ผักด้วยนะคะ มีสแกน คิว อาร์ Code จ่ายนะคะทุกคน อืม สาขาสุรินทร์นะ ลูกชิ้นบุรีรัมย์แท้สาขาสุรินทร์ นะคะ มีร้านเดียวนะ ร้านเดียว ขายอยู่หลังสถานีรถไฟนะคะ หน้า โอเรียนเต็ลนะคะ อ่า โอหน้านิวโฮเทล ฝั่งนี้ก็จะขาย น้องเขาขายมานานแล้วนะ อืม
ลาดเลยนะ ลาดไหม
แยกก็ได้
แยก
อืมก็ได้ ยังไม่ได้กิน จะกิน เสาร์อาทิตย์ได้ขายบ่
หยุดจ้า
เสาร์อาทิตย์หยุดนะคะทุกคน เสาร์อาทิตย์หยุดนะคะขาย
มารับลูกเหรอลูกชายอะค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์
นะ
ไม่ไม่คุณ
ได้ใช่ไหมที่สอนอยู่นี่ไหม
เออ ไม่ได้รับคุณครูหรอกคุณครูรถมา มาถ่ายงานในสถานีรถไฟ
นึกว่าแวะมาหาคุณครูนะ
นายเอไอยามคนทำความสะอาดก็มาเขาไม่ให้ถ่ายหรอกแต่ถ่าย
<laughs> นึกว่าแวะมาหาคุณครู <laughs> มารอมารอรับคุณครูคุณจ้า
อ่า อืมค่ะไม่ได้รับรอ มาซื้อนะคะ มีลูกชิ้นป้านางนะคะ อ่ะบุรีรัมย์แล้วก็มีไก่ทอดหาดใหญ่ นะคะไก่ทอดข้าวเหนียวหาดใหญ่นะคะอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็มีหมูสเต๊ะแล้วก็มีโรตีนะคะทุกคน ฝั่งนี้นะคะแล้วก็มี โรตีโน่น สายไหมนะ โรตีสายไหมอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ขายรอบเย็นนะทุกคนน้องขายกี่โมงลูกหล่ะ
มาตั้งร้านบ่ายสองครับถึงสองทุ่มครับ
บ่ายสองนะคะถึงสองทุ่มนะคะขายบ่ายสองถึงสองทุ่มนะคะทุกคน อ่าอยู่ตรงนี้แหละนะคะ
ผ่าน Grab ผ่านฟู้ดออนไลน์ได้ครับ
เอ่อมีสั่งได้ทาง foodpanda Grab
Grab LINE MAN
และไลน์แมนนะคะทุกคนได้นะคะ
ชิ้นยืนกินครับกินได้เลย
ลูกชิ้นยืนกินนะคะนะคะ อืมทุกคนจุดนี้นะทุกคน
ชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ครับ
ไป หลังสถานีรถไฟสุรินทร์เรานะคะ วันนี้เรารอเอาแค่ขบวนเดียวนะคะทุกคน เบื่อยามยามชอบบ่นเวลาไปถ่ายรูป คนอื่นถ่ายไม่เป็นไรเราถ่ายไม่ไม่ยอมให้ถ่ายเลย จะว่ายามสักหน่อยละ นะคะ ไม่เป็นไรหรอกเราก็แอบถ่ายนั่นกัน นะคะ ให้เขาขึ้นป้ายวันไหนเราต้องไม่เราถึงไม่ไปถ่ายกัน เอาไปเดินก่อน เอาของไปไว้ที่รถแล้วนะคะ ได้ของกินแล้วค่ะ พ่นยาแล้วก็จะแสบคอนะทุกคนไปพ่นยาเมื่อเมื่อตอนตอนกลางวัน หอบหอบกำเริบก็ไป หอบ หอบกำเริบก็ไปพ่นยา พ่นยามาทีนี้แสบคอนะทุกคน แสบคอ แย่เลยนะ รถจอดอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย จอดรถพรุ่งนี้วันพระ บอกว่าพรุ่งนี้วันพระ นะคะ นั่งรถไฟไปลำชีว่าเพื่อนๆไม่อยากไปแล้วไม่ไปละ เดี๋ยวใกล้ๆนี่แหละนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตลาดกัน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ อ่าเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวค่อยเจอกันในช่วงต่อไปนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยอันนี้ แล้วเราไปบขสสุรินทร์นะทุกคน เราไปเล่นบขสสุรินทร์กัน นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ Thank you so much for watching ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดียังมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ